สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบ พรรษาเทิดไท้องค์ราชันประจำฐานการเรียนรู้ดำเนินการรื้อวัชพืชบ่ออนุบาลลูกปลาพร้อมทั้งทำการห่มดินโดยใช้ฟางข้าวและใช้ปุ๋ยหมักหัวเชื้อจุลินทรีย์ราดเพื่อเตรียมปลูกผักทั้งนี้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับราษฎรนักเรียนและนักศึกษาที่สนใจเข้ามาศึกษาดูงานต่อไปณศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สี่ สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาตำบลหนองหงส์อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ